หนึ่งในใจยังไงก็บ๊อชของผมก็จะเป็นสว่านนะครับเพราะว่าใช้มาตั้งแต่รุ่นพ่อถึงรุ่นลูกก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ
น่าจะเป็นปืนยิงตะปูลมตัวใหม่ของบ๊อชครับให้100เลยก็ได้นะความนุ่มนวลมันกินใจเราครับ
บ๊อชเนี่ยพัฒนาเครื่องมือมาตลอดนะครับไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะครับทำให้พวกเราทำงานได้ง่ายขึ้น
ลุงก็ชอบปั่นปูนนะเพราะลุงทำงานปูนบ่อยลุงชอบมากเลยตรงนี้
ไขควงไฟฟ้า Bosch Go Gen 3 นะคะมันง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากๆเลยค่ะ
ด้วยองศาสไลด์นะครับก็ชอบมากนะครับในเรื่องการตัดเข้ามุมอะไรต่างๆนี่คมกริบเลย
เล็งตัวไขควงกระแทกตัวรุ่นใหม่น้ำหนักเบาแล้วก็ตัวเล็กอาจจะได้กลับบ้านไปด้วยนะ
ใช้งานได้นานมากเพราะว่าขนาดสว่านที่ตัวเองใช้อยู่ก็ใช้มาตั้ง7 ปีแล้วค่ะน้องยังไม่พังเลย
ก็คือเครื่องฉีดน้ำแรงดันเนี่ยแหละครับผมตัวนี้เด็ดเลยครับ
เครื่องมือบ๊อชก็คือทนใช้งานได้ยาวแล้วก็มาตรฐานสูงนะคะ
มันไม่มีตัวแปรเลยเพราะว่าเครื่องมือแล้วก็เรื่องเทคโนโลยีเนี่ยล้ำสมัยกว่าอยู่แล้วครับ
L-Box ครับมีพิเศษคือว่าดึงแล้วปลดล็อกได้เลยครับกล่องใหญ่แข็งแรงมากเลยครับ
มีแม็กไฟฟ้ากับเครื่องขัดกระดาษทรายครับใช้งานได้ดี
มีหลาย ๆ อุปกรณ์เลยที่สำคัญคือบ๊อชให้ความสำคัญกับนวัตกรรมของการทำงานไม้ที่ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นแล้วก็ปลอดภัย
ถูกใจมากครับ ที่หนึ่งในใจจริงๆครับสำหรับบ๊อช
ทุกอย่างเลยเพราะป้าทดลองที่ตัดกิ่งไม้มันก็สะดวกสำหรับผู้หญิงแล้วก็ง่ายไวด้วยไม่เหนื่อยด้วย
ตัว trimmer ไร้สายก็คือประทับใจตรงที่ว่ามันใช้งานสะดวกน้ำหนักมันเบา
เราก็อยู่ในวงการงานช่างงานก่อสร้างอย่างเงี้ยมาเราเห็นว่าภาพรวมของบริษัทแล้วก็สินค้าของบ๊อชเนี่ยก็ยังไงก็เป็นหนึ่งในใจยังไงก็บ๊อชครับ
เป็นคุณภาพของสินค้าครับอยู่มายาวนานแล้วครับผมก็ใช้อยู่เองที่บ้านอยู่ด้วยความปลอดภัยสูงมากครับ
หนึ่งในใจยังไงก็บ๊อชของผมเนี่ยคือเทคโนโลยีนวัตกรรมที่บ๊อชเขาแบบคิดค้นขึ้นมาขอบคุณจริงๆที่ทำให้เราได้มีเครื่องมือดีๆเครื่องมือใหม่ๆเนี่ยได้ใช้อยู่ตลอดเวลาครับขอบคุณมาก
หนึ่งในใจยังไงก็บ๊อช